ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เจอกับพรีม channel อีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้พรีมจะพาคุณผู้ชมมาตรวจดู หัวบอนสีที่พรีมผ่ากันนะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆคะ ก่อนที่จะดู หัวบอนสีที่พรีมผ่าไว้นะคะ ก่อนอื่นพรีมขอดูในกล่องนี้ก่อนนะคะ เป็นกล่องที่พรีมผ่าตาต้นเสน่ห์จันแดงไว้นะคะ เดี๋ยวพรีมขอเปิดดูกล่องก่อนค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ พิมพ์ผ่าได้ประมาณเดือนหนึ่ง อ่า พิมพ์เปิดเช็คดูเฉยๆค่ะ อ่า เริ่ม เริ่มออกหน่อแล้วค่ะ เริ่มมีรากค่ะ อ่า เดี๋ยวพิมพ์จะปิดฝาไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ให้หน่อเขายาวกว่านี้ก่อน ให้เขาแตกใบ มีสองใบก่อนนะคะ ค่อยเอาลงกระถางได้ค่ะ อ่า เดี๋ยวขอ ขอเก็บก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบอนสีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบอนสีกันค่ะ บอนสีนี้พิมพ์ผ่าไว้ อ่า วันศุกร์ที่สิบ อันธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะ ก็สิบกว่าวันวันที่นี้วันที่ยี่สิบสองเนาะ ก็สิบสองวันค่ะ เดี๋ยวเราดูจากข้างนอกถุงก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแอบดูกันค่ะ เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาแอบดูกัน ก็มองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าพิมพ์เริ่มเห็นหน่อแล้วค่ะ เริ่ม อ่า ใน ไปดูในถุงนี้ อ่า ใน ในถุงนี้พิมพ์ พิมพ์วางในถุงเลยนะคะ อ่า เห็นรากนะคะ รากออกแล้ว สิบวันนี้รากออกแล้วนะคะ แต่ แต่นี่พี่พิมพ์หยุดดูในถุง อ่า ที่ ที่พิมพ์เอาขุยมะพร้าววางในถุงเลยนะคะ แล้วพิมพ์ทำหลายวิธีเนาะ อีก อีกวิธีหนึ่งที่พิมพ์เอาวางในขวด อ่า ในขวดแล้วก็เอาถุงอบอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เริ่มจะเห็น อ่า เห็นว่า อ่า เริ่มจะมีหน่อเล็กๆออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดถุงดูกัน อ่า ก่อนจะดีกว่านะคะ เปิด อ่า ก็เปิดได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่ว่าเปิดบ่อยๆไม่ดีค่ะ นี่มันก็สิบวันแล้วนะ พิมพ์ขอดู อ่า ขอติดตามผลก่อนค่ะ อ่า ให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ พิมพ์ให้เพื่อนๆดูนะคะ จะเห็นรากนะคะ ดูผ่านถุงนะคะ อาจจะเห็นรากค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะเปิดถุงให้ดูนะคะ สิบสองวันนะคะ ที่พิมพ์ พิมพ์บางถุงพิมพ์จะมีเติมน้ำลงไปนะคะ เพราะว่าพิมพ์ดู <laughs> บางถุงพิมพ์จะเติมน้ำลงไปใหม่นะคะ เพราะว่า ขุยมะพร้าวมันมันดูแห้งไปนะคะ ขุยมะพร้าวมันดูแห้งไป มันก็จะเป็นบางถุงที่พิมพ์ ที่พิมพ์เทน้ำลงในถุงนะคะ เพราะว่าพิมพ์สังเกตดูว่าไอน้ำมันน้อย พิมพ์ก็เลยเพิ่มน้ำลงไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วน อ่า ส่วน ส่วนบน อ่า รอยต่อเขาเรียกว่าอะไร เรียกจุก <laughs> อ่า ตรง ตรงรอยต่อไอ้ต้นเขากับหัวเขานะคะ เริ่ม เริ่มมีหน่อแทงค่ะ เริ่ม เริ่มมีหน่อแทง ค่ะ หน่อแทงออกมา แล้วก็มีรากค่ะ อ่า พิมพ์ พิมพ์จะไม่จับแรงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอา เอาเขากลับไว้ตามเดิมค่ะ เอาเขากลับไว้ตามเดิม ว่าพิมพ์ก็จะสังเกตดูว่าถ้า ถ้าหยดน้ำน้อย อ่า ความชื้นน้อย เพราะว่า ตอนที่พิมพ์เอาขุยมะพร้าวลงอ่ะ ขุยมะพร้าวนั้นอ่ะ พิมพ์แช่ไว้ แล้วก็ อ่า สะเด็ดน้ำไว้หลายวันนะคะ แต่ว่าก็เก็บไว้ในถุงอยู่นะคะ สะเด็ดน้ำไว้แล้วเก็บไว้ในถุงก็ ก็เป็นเดือนค่ะ ที่พิมพ์เอามาใช้ แต่ว่าสงสัยคงจะแบบ ถุงที่เก็บไว้มัน อ่า มันรั่วมันอะไรหรือเปล่า แล้วทีนี้ทำให้ขุยมะพร้าวแห้งไปนะคะ พิมพ์ก็เลย ก็ ก็เลยมาเติม เติมน้ำบางถุงก็เติมนะคะ แต่เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูถุงที่พิมพ์ไม่เติมนะคะ อ่า แต่ว่าทีนี้เก็บไว้ในพิมพ์ พิมพ์จะไม่เติมน้ำแล้วนะคะ จะเก็บไว้อย่างนี้เลย แล้วในถุงนี้เป็นถุงที่ไม่ได้วางในขวด เป็นวางในถุงเลยค่ะ มีรากแตกออกมานะคะ เดี๋ยวขอเปิดดู จะมีไอน้ำนะคะ จริงพิมพ์ก็ไม่อยากไปจับเขาเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวหน่อเขาจะหักนะคะ พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ไม่อยากไป ไปแตะต้องเขาเท่าไหร่นะคะ พิมพ์จะให้ดูแค่นี้ว่า เออ มี ค่ะ มันเริ่มมีตาออกมาแล้วก็มีรากงอกออกมาค่ะ แต่พิมพ์ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ไม่ ไม่อยากไปไอ้นั่นเขามาก มันเป็นการรบกวนเขา ทีนี้พิมพ์จะไม่เปิดอีกเลยนะคะ จนกว่า จนกว่าหน่อเขาจะยาวนะคะ อ่า จะไม่เปิดอีกเลยค่ะ ก็เอาไว้ประมาณ หนึ่งเดือนนะคะ พิมพ์จะไม่เปิดอีกเลย ตรงไหนนะที่ไม่ได้เติมน้ำ เอาถุง ถุงนี้พิมพ์ก็เติมน้ำลงไปอยู่ค่ะ พิมพ์เติมน้ำลงไปอยู่ ก็สังเกตดูแล้วว่า พอพิมพ์เอาใส่ถุงได้ประมาณหนึ่ง อ่า หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์นี่แหละค่ะ ทีนี้พิมพ์รู้สึกว่ามันแห้งไป แล้วก็ไอ ไอน้ำน้อยมาก พิมพ์ก็เลยเติมน้ำลงอะค่ะ เติมน้ำลง แล้วทีนี้มันก็เกิดความชื้นแล้วก็มอง มองลงไปก็เริ่ม เริ่มเห็น อ่า เป็นแตกหน่อเล็กๆออกมานะคะ ก็อาจจะมีบางถุง เออ อ๋อเนี่ย ถุง ถุงนี้พิมพ์ไม่ได้เติมน้ำนะคะ ก็จะเห็นไอ ไอน้ำออกมามั่งอยู่ แต่ว่าพิมพ์ไม่ได้เติมน้ำลงในถุง ก็สังเกต อ่า มัน มันก็จะงอกช้าอยู่นะคะ งอกช้าอยู่ แต่ว่าเอา เดี๋ยวมันเก็บไว้ก่อน ก็ให้ดูการเปลี่ยนแปลง ถุงนี้ไม่ได้ใส่น้ำเลย ดูแห้งมาก เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูก่อนค่ะ อ่า เดี๋ยวพิมพ์จะเติมน้ำลงไป เดี๋ยวขอดูก่อน ดูข้างในก่อนค่ะ ว่าสมควรจะเติมไหม เดี๋ยวพิมจะเติมน้ำลงไปนิดนึงอะค่ะ เติมลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ไม่เติมมาก อันนี้เทออกเทออกอีก <laughs> มันเยอะไป ค่ะ เพื่อว่า เขาจะได้ทำอ่าปฏิกิริยาแบบอ่า การระเหยของน้ำนะคะ จะได้ทำให้ในถุงนี้จะได้มีไอน้ำอ่า เหมาะสมที่ ต้นบอนสีของเราจะ ออกหน่อได้นะคะ เพราะว่าบอนสีเขาจะชอบน้ำชอบความชื้นค่ะ ส่วนในถุงนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นการทดลองนะคะ คือพิมพ์บอกตามตรงว่าเป็นครั้งแรกที่พิมพ์ผ่าหัวบอนสีนะคะ ในขวดนี้นะคะ จะเป็น แกลบเผานะคะ แกลบเผา แล้วพิมพ์ก็จะเอา หัวบอนสีที่ผ่าลงนะคะ แกลบนี่ ไม่มีการว่าไปล้างหรือร่อนเอาแกลบแต่อย่างใดนะคะอ่าเป็นแกลบเผาที่พิมพ์ได้มา ที่ที่ในถุงที่ซื้อมาจากไอ ร้านดอกไม้นะคะที่เขามาใช้ผสมกับดินปลูกนะคะ พิมพ์เอาแบบนั้นเลยแล้วก็ ผสมน้ำให้ชุ่มนะคะแล้วพิมพ์ก็เอา หัวบอนสีที่ผ่าลงค่ะ ซึ่งซึ่งคนที่ทำนี่ก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกมายังไง อ่าสืบเนื่องมาจากที่ว่าพิมพ์เคยทำหัวบอนสีที่อ่าที่แตกหล่นลงไปอยู่ในถุงแกลบดินเผาแล้วก็สองเดือนผ่านมา พิมพ์ไปเปิดถุงแกลบนั้นก็เห็นหน่อบอนสี ยาวเลยอะค่ะยาวเป็น อ่าเท่าฝ่ามือเลยอะค่ะคือสืบเนื่องมาจากจุดนั้นนะคะที่ที่พิมพ์อ่านำมาทดลองการ อ่า เพาะหัวบอนสีในในแกลบเผานี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวพิมพ์จะให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ ก็เป็น เป็นชิ้นเล็กมากนะคะ ที่ที่พรีมเอาลง อ่า เป็นชิ้นเล็กมากเลยค่ะ คุณผู้ชมมองเห็นไหมคะ ก็ ก็มีการ ตาเริ่มจะ เริ่มจะแทงหน่อเล็กๆออกมาให้เห็นหน่อนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ เป็นชิ้นเล็กมาก โอเค เดี๋ยวพิมพ์เอาลง เอาลงที่เดิมก่อนนะคะ พิมพ์เอาลงสองชิ้นค่ะ เอาลงสองชิ้น นี่อีกชิ้นหนึ่งนะคะ นี่อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้ยัง เพิ่งจะ เพิ่งจะเห็นนิดเดียวเองค่ะ ชิ้นนี้ <laughs> ชิ้นนี้เห็นนิดเดียวค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพิมพ์เอาลงที่เดิมค่ะ เก็บเขาไว้ <laughs> ที่เดิมค่ะ เก็บที่เดิม ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ ก็เป็นการติดตามผลการผ่าหัวบอนสีนะคะ ดูแล้วการเปรียบเทียบดูแล้วว่าการผ่าหัวบอนสีในขุยมะพร้าวที่มีความชื้นน้อย การแตกหน่อ ก็คือช้า หัวบอนสีเขาจะชอบความชื้นมากค่ะ ในภาชนะที่มีความชื้นน้อย หัวบอนสี จะแตกหน่อช้าค่ะ แล้วก็ในภาชนะที่ ความชื้นมาก หัวบอนสี ก็จะ ออกหน่อได้ได้เร็ว ได้เร็วกว่า ภาชนะที่มีความชื้นน้อยนะคะ ยังยังมีในถุงนะคะ ที่ส่วนที่เป็นหน่อที่พิมพ์เอาลงอบใน อบในถุงนะคะ ส่วนที่เป็นหน่อแล้วพิมพ์เอาลงอบในถุงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์จะให้คุณผู้ชมดูนะคะ ในถุงนี้ที่พิมพ์อบไว้นะคะ วันนั้น อบพร้อมกันกับที่ผ่าหัววันนั้นนะคะ อพอดีวันนั้นจริงแล้วพิมพ์กะจะอัปเดตลงให้คุณผู้ชมดูนะคะ แต่พอดี ขัดข้องทางเทคนิคค่ะ พิมพ์เลยไม่สามารถที่จะนำวิดีโอ ท่อนที่ ท่อนที่อบหน่อให้คุณผู้ชมดูได้นะคะ เพราะว่า พิมพ์ขัดข้องทางเทคนิคค่ะ เลยไม่สามารถอัปเดตให้ดูได้ แต่จริงๆแล้วก็คือ ต้นแม่ เดี๋ยวนะคะ มันมันจะมีหลายต้น ค่ะต้นแม่เดียวกันค่ะ กับกับหัวอ่า นี่นะคะคุณผู้ชม หน่อนี้เป็นต้นแม่เดียวกันกับ กับหัวที่พิมพ์ผ่านะคะแต่ว่าตรงนี้เขาจะเป็นหน่อแล้วนะคะ หน่อประมาณหนึ่งเซนนี่แหละค่ะ พิมพ์ก็เลยเอามาอบในกระถางอบควบแน่นในในถุงนี้นะคะ อ่าวันนั้นได้อ่าหน่อ หน่อเขาที่ติดอยู่ในดินน่ะ มีความยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ สิบวันเขาก็ยาวได้ประมาณนี้ค่ะ ดูแล้วอ่าประเมินด้วยสายตาพิมพ์ว่าสองนิ้วได้ค่ะ ค่ะ แต่เดี๋ยวพิมพ์จะเอาเข้าอบอีกนะคะพิมพ์จะยังไม่เอาออกมานะคะเพราะว่าเขายัง <laughs> พิมพ์ว่ายังต้องอบอีกค่ะ ส่วนต้นนี้ เป็นเป็นต้นที่อ่า ที่เป็นต้นมีใบแล้วล่ะค่ะทีนี้ พิมพ์ดูแล้วมัน ใบมันเหลืองมากใบเหลืองเหมือนจะแห้งนะคะพิมพ์เลยเอาเข้าเข้าอบเพื่อว่าอนุบาลให้ต้นบอนเขาแข็งแรงนะคะคือวันนี้พิมพ์ก็จะเอาออกมาเลยค่ะเพราะว่าดูแล้วว่า อ่าเขาคงจะสามารถอยู่ข้างนอกได้แล้วอะค่ะคือวันนี้พิมพ์ก็จะเอาออกเลย ค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งที่พิมพ์เอาเข้าอนุบาลด้วยกันนะคะ วันนั้นจะจะตายไม่ตายแหล่แล้วค่ะ <laughs> เอาอนุบาลแล้วก็เขาก็ดูสดชื่นขึ้นนะคะแล้ววันนี้พิมพ์ก็จะเอาออก เอาออกให้เขามาอยู่กับธรรมชาติ ข้างนอกนะคะ ยัง มีอีกต้นหนึ่งค่ะ อ่า มีอีกต้นหนึ่ง อ่าคือ คือต้นแม่เดียวกันกับ กับอ่ากับที่อยู่ในกระจาดนี่นะคะที่อยู่ในถุงนี่นะคะ คือหัวคือหัวเดียวกันเลยค่ะแต่ว่าในหัวนั้นเขาจะมีหน่อ อ่าหน่อที่มีความยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะแต่หน่อนี้รู้สึกจะสมบูรณ์ค่ะ อ่าพิมพ์ประมาณด้วยสายตา สามนิ้วค่ะรวมถึงใบเลยนะคะ จากจากโคนถึงใบพิมพ์คะเนด้วยสายตาสามนิ้วค่ะ อ่า แต่ว่าพิมพ์จะเอาเข้าอบควบแน่นต่อนะคะ อ่า สองหน่อนี้จะเอาเข้าเข้าอบควบแน่นต่อค่ะ เดี๋ยวให้ใบเขาแบบ ให้ใบเขากลางก่อน พิมพ์ถึงจะเอาออกมาข้างนอกค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชม เก็บเข้าถุงเหมือนเดิมค่ะเก็บเข้าถุงเอาอบควบแน่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะก็ยังมีอีกอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่พิมพ์เอาเข้าอนุบาลนะคะ บอนสี มันจะตายไม่ตายแหล่แล้วค่ะวันนั้นน่ะ พิมพ์เลยเอาเข้าอนุบาลในถุงค่ะควบแน่นไว้ไว้ในถุงค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพิมพ์จะเอาออกข้างนอกแล้วค่ะ เอาวางไว้ข้างนอกแล้ว พิมพ์ก็อบพร้อมกัน ก็เป็น สิบ สิบวันแล้วนะคะ ที่พิมพ์ได้อบไว้นะ ทีนี้วันนี้พิมพ์จะเอาออก ออกสามต้นเลยค่ะ อ่ะ ออกสามต้นค่ะ แล้วก็ไปวาง วางไว้กับเพื่อนเขาเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นการติดตามผลการผ่าหัวบอนสีแล้วก็การอบควบแน่นหน่อบอนสีแล้วก็ต้นบอนสีอ่าต้นเล็ก ที่ที่ยังไม่แข็งแรงนะคะ ที่พิมพ์เอาเข้าไปอบเพื่อเป็นทำการอนุบาลต้นบอนสีนะคะอ่าวันนี้คุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าผลออกมาเป็นยังไงนะคะ ถ้าอ่าคืบหน้ายังไงเดี๋ยวพิมพ์จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ